ลองคิดดูเล่นๆนะครับว่าถ้าเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้ถูกค้ำประกันด้วยทองคำหรือว่ารัฐบาล แต่ดันเป็นพลังงานล่ะครับ พลังงานที่เป็นพื้นฐานที่สุดของจักรวาลเลยนะ โลกเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหน วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่น่าทึ่งนี้กันครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นมาจากทวีตสั้นๆ แค่ทวีตเดียวเลย แต่ทรงพลังมากจากบุคคลที่ชื่อว่า LaoZhu ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นคนสนิทใกล้ชิดกับ Elon Musk มากๆ เขาทวีตไว้สั้นๆเลยครับว่า รีบสะสมมันซะ ไฟฟ้าและพลังงานจะกลายเป็นสกุลเงินใหม่ในอนาคต โอ้โห แค่ประโยคเดียวเนี่ยนะครับ กลายเป็นประเด็นที่คนถกเถียงกันไปทั่วโลกเลย เอาละครับ ในเมื่อเรื่องมันน่าสนใจขนาดนี้ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า แนวคิดนี้มันมีความหมายซ่อนอยู่อย่างไร แล้วมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริง มากน้อยแค่ไหนในโลกอนาคตของเรา คือต้องย้ำกันก่อนนะครับว่า ข้อความนี้มันไม่ใช่ความเห็นลอยๆ หรือใครก็ไม่รู้มาพูดเล่นๆนะครับ แต่มาจากคนที่เชื่อกันว่าอยู่ใกล้ตัวนักปฏิวัติวงการอย่าง Elon Musk มากๆพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ แนวคิดนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่เราต้องมานั่งขบคิดกันอย่างจริง ๆ แล้วล่ะครับ ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วพลังงานเนี่ยนะ มันจะมาทำหน้าที่เป็นเงินได้ยังไงกันเอ่อเพื่อที่จะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยเราอาจจะต้องถอยกลับมาดูกันที่ นิยามพื้นฐานมากๆของคำว่าสกุลเงินกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าพลังงานมันมีคุณสมบัติพวกนั้นหรือเปล่า โดยพื้นฐานเลยนะครับ สกุลเงินเนี่ยมันต้องทำหน้าที่หลักๆ ได้ สาม อย่าง คือ หนึ่ง. เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนของ สอง. คือใช้วัดมูลค่าของสิ่งต่างๆ ได้ และ สาม คือมันต้องสามารถเก็บรักษามูลค่าของตัวมันเองไว้ได้ในระดับหนึ่ง ทีนี้เราลองเอาแนวคิดเรื่องพลังงานมาเทียบกับคุณสมบัติ สาม ข้อนี้กันครับ หน้านี้นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ ลองดูตารางเปรียบเทียบกันชัดๆนะครับ เงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ที่เรียกว่า fiat money เนี่ย มันมีค่าเพราะอะไรครับ ก็เพราะเราเชื่อมั่นในรัฐบาลใช่ไหมครับ แต่สกุลเงินพลังงานเนี่ย มันมีค่าเพราะมันถูกค้ำประกันด้วยกฎแห่งฟิสิกส์เลยนะ ซึ่งเป็นกฎที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง นี่มันคือการเปลี่ยนจากความเชื่อใจในมนุษย์ ไปสู่ความเชื่อมั่นในกฎของจักรวาล ซึ่งมันเป็นอะไรที่มั่นคงและจับต้องได้มากกว่าเยอะเลย พอเราเข้าใจแนวคิดพื้นฐานแล้ว คราวนี้เรามาลองจินตนาการตามกันดูนะครับว่า ถ้าโลกของเราเปลี่ยนไปใช้พลังงานเป็นสกุลเงินจริง ๆ เนี่ย สังคมและชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะครับ ว่าถ้าทุกการกระทำของเรา ไม่ว่าจะเดินทำงาน หรือแม้แต่การคิดเนี่ย มันมีต้นทุนเป็นหน่วยพลังงานที่เราคำนวณได้โดยตรงเลย โอ้โห ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปขนาดไหนกัน ภาพอนาคตมันอาจจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มูลค่าของแรงงานอาจจะไม่ได้วัดกันที่ตำแหน่งงานอีกต่อไป แต่วัดกันที่พลังงานที่เราใช้ไปจริง ๆ บ้านทุกหลังอาจจะกลายเป็นเหมือนธนาคารส่วนตัวที่ผลิตเงินได้เองจากแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา และแนวคิด proof of work ที่เราเคยได้ยินในโลกคริปโตเนี่ยนะ ก็จะหมายถึงการลงแรงทำงานทางกายภาพจริง ๆ เพื่อสร้างพลังงานขึ้นมา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เศรษฐกิจของโลกจะขับเคลื่อนด้วยการผลิตและการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่การพิมพ์เงินเพิ่มอีกต่อไป มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ และอาจจะสำคัญที่สุดเลยด้วย คือแนวคิดนี้มันไม่ได้เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนะครับ แต่มันกำลังท้าทายความเข้าใจพื้นฐานของเราเกี่ยวกับคำว่ามูลค่า ไปจนถึงรากเลยทีเดียว นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ เราอาจกำลังจะได้เห็นการเปลี่ยนนิยามของคำว่ามูลค่า ครั้งประวัติศาสตร์เลยนะ จากเดิมที่มันเป็นแค่ข้อตกลงกันในสังคม ไปสู่สิ่งที่เป็นพื้นฐานและเป็นสากลอย่างแท้จริง นั่นก็คือพลังงาน ซึ่งเป็นค่าคงที่ที่ควบคุมทุกอย่างในจักรวาลนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามให้ไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าวันหนึ่ง สกุลเงินของเรามันผูกติดอยู่กับพลังงานจริง ๆ ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานของการมีชีวิตรอดและความก้าวหน้าของมนุษยชาติ นั่นอาจจะหมายความว่า สิ่งที่เรากำลังให้คุณค่าและวิ่งไล่ตามกันอยู่นั้น แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่